อ่าตอนนี้เรากำลังจะมาทำอะไรรู้ไหมคะลินค่ะ
เอาเอาอาหารที่เราปอก ปอกกินเนี่ยเอามา เอามาทำเป็นปุ๋ยให้ต้นไม้ค่ะ
เออก็คือหมายความว่าเราจะเอาพวกเศษอาหารนะที่มันไม่ใช่ของสดที่มันอ่าเขาเรียกว่าเนื้อสัตว์ นะครับผมก็จะเป็นพวกผลไม้เปลือกผลไม้หรือเปลือกไข่นะนี่ก็จะมีเปลือกกล้วย นะฮะเปลือกส้ม
เปลือกกล้วยเปลือกส้มมะนาวค่ะ
นะ มีอะไรอีกคะ เปลือกเปลือกมะนาว
อันนี้อะไรอ่ะ
นะอันนั้นก็น่าจะเป็น อะไรของแม่นะเป็นลวกผักเป็นพวกก้านผักพวกนี้นะฮะอ่ะเราก็จะเอามาใส่กับ
ก้านผัก เติมด้วย
ดินของเรานะคะอ่ะมาเลยค่ะใส่เลย
เทเทให้หมดนี้เหรอ
อ่ะค่อยๆเทแล้วก็ให้มันทั่ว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 อ่างอะค่ะอ่ะ เอาไปทั่วๆไหวไหมคะ เออนั่นแหละนั่นแหละเอาไปให้ทั่วๆเลยนะฮะก็คือที่มาก็คือว่า เอ่อดินแถวบ้านผมเนี่ยนะฮะตั้งแต่น้ำท่วมนะครับเราก็เอาทราย ที่มันเป็นเอาไว้กั้นเป็นกระสอบทรายเอาไว้กั้นน้ำท่วมนะฮะเอามาถมที่ดินหมดเลยคราวนี้เนี่ยดินมันก็เลยกลายเป็นทรายไปหมดนะครับแร่ธาตุสารอาหารมันก็เลย หายไปนะครับหลังจากนั้นเนี่ยพอเรา ปลูกต้นไม้ใช่ไหมฮะลิน มันไม่ต้องก็ได้ค่ะอ๋อเอาเลยใช่ไหมอ่าได้ได้ได้อ่ะอ่ะอ่ะลินเอาเลยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปล้างมือทีหลังก็ได้อ่ะ
น้องมามาช่วยกันเร็ว
อ่ะนบช่วยเร็วแต่หนูเอาอ๋อหนูถือขนมอยู่นี่ ไม่เป็นไรลูกอ่ะมาเอาขนมมาฝากพ่อก่อนนะ ขนมฝากพ่อก่อนอ่า
นี่
อ่าก็คือ
ใช่
คราวนี้เนี่ยไอไอดินที่เราเอามาเป็นเนี่ยเนี่ยเป็นดินกระสอบพวกนี้นะครับ เขาจะเป็นดินที่มันเขาเรียกว่า เอ่อผสมนะครับมันจะผสมมันยังไม่มันอาจจะยังไม่ค่อยผ่านการหมักมาสักเท่าไหร่นะครับ ก็ต้นไม้เขาก็จะไม่ค่อยงามนักนะฮะไอการที่เราจะไปเอาดินที่มันมีแร่ธาตุสารอาหารจากข้างนอกเนี่ยมันก็ผิดกฎหมายเนาะก็คือไปเอาดินจากพื้นที่ดินคนอื่นเข้ามานะฮะอันนี้ก็เลยเป็นการทดลองของผมเองนะครับก็คือเราจะเอาดิน
นี่ เปลือกไข่ที่ที่สำคัญที่สุดเลยนะ
นะคะ
มัน มันทำให้หอยหอยทาก บาดเจ็บ
น่ามันทำให้หอยทากบาดเจ็บได้ด้วยแล้วก็เป็นแร่ธาตุสารอาหารได้ด้วยนะครับก็คือหมายความว่าเราจะเอาดินที่เป็นดินถุงนะฮะ เอามาโรยนะครับแล้วก็จะเอา พวกเศษอาหารนะครับเศษใบไม้แห้งนะฮะ
กล้วยเน่า กล้วยเน่า
เอามาลงแล้วก็ทับถมไปเรื่อยๆรอจนกว่าเขาจะหมักหมมเน่าเสียกันเองใช่ไหมคะลินแล้วดินเขามีคุณภาพดีขึ้นนะครับ เออดินเขามีคุณภาพดีขึ้นมากๆเลยนะฮะสารอาหารเขามีขึ้นมากๆเพียงแต่ว่าต้องใจเย็นแล้วก็ต้องใช้เวลาสักนิดนึง
เพราะว่ามันเยอะ
นะครับผม
ใช่
อ่ะ
นี่คุณผู้ชมนะแหวะ
เดี๋ยวก็คือต่อไปนี้เนี่ยเราก็จะผมอะนะก็จะเอาดินตรงเนี้ยที่มันหมักหมมแล้วเนี่ยเอาไปใส่กระถางปลูก นะฮะเขาก็จะงามขึ้นอย่างดีและเห็นได้ชัดครับครับครับ เออโอเคค่ะ อ่ายังไงนะคะ
ตอนนี้เรากำลังจะมาขี่ม้าโยกกันค่ะ
อืมมาโยกอันนี้นี่โอ้ย ก็คือเราซื้อมาจากไหนคะ
ซื้อมาจากที่สนามหลวงสอง
ที่ไหนหนูไปเรียนเปียโนอยู่ค่ะ
เปียโนอยู
เออ่อ่ะไหนเล่นยังไงคะ
คือคือมัน
โยก
คือคือมันเริ่มเริ่มกรุบกรับขึ้นเพราะว่ามันมี มันกรุบกรับกรุบกรับได้ใช่
อ่าอ่านบระวังนะเดี๋ยวทับขา เดี๋ยวทับขานบอ่ะชอบแย่งเจลินอยู่เรื่อยเลย จะเล่นให้ดูเหรอ ว้าย ระวังนะไม่มีแต่ฝุ่นนะคะเลน
ดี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 
แต่เดาแต่เดาโอ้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 ระวังทับขาเจลินเจลินระวังนะโอ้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 โหโอ้โหโอ้โห ไหนม้าร้องไง
เฮ้
ฮีกับกับฮีกับกอบอ่ะนั่งเล่นด้วยกันได้นะฮะนั่งเล่นด้วยกันได้อ่าอ่าช่วยกันโยกช่วยกันโยก ไหนช่วยกันโยกสิคะเร็ว อ๋อให้เจลินเล่นเจลินระวังทับขาน้องนะเอออีกคนนึงก็ไปเล่นสแลนต่อเจลินระวังขาน้องโอเคไหมดูน้องด้วยโอเคนะคะ จึงเอ้ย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  <laughs> อ้าวน้องนบน้องนบโดนขังด้วยสแลนเรียบร้อยแล้วนะเอ้ยเอ้ยเอ้ยไหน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 ไปห่อห่อใหม่ดิห่อใหม่ห่อใหม่ ว้าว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 เฮ้ยหายไปแล้ว ดูน้องนบไปแกล้งเจลินแกล้งเบาๆลูกเบาๆอ่าอ่าหมุนออกมาหมุนออกมา หมุนออกมาปุ๊บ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 หมุนเจ๊ออกมาดิเออ อ่านบเอาด้วยอ่ะเข้าทั้งคู่เลยเข้าทั้งคู่ เข้าทั้งคู่เอออย่าแน่นไปนะเดี๋ยวหายใจไม่ออกอย่าแน่นไปนะ อ่ะเอาออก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 ไงเออจะเดว เอาอีกทีเอาอีกทีเอาอีกที
โอเคฮะ
อ่ะเร็วเนี่ยเจลินอยากกอดนบเร็วเร็วเจลินอยากกอดครับกอดกัน ไหวเจลินอยากกอดเร็วนบนบนบครับ
ไม่ไม่ไรเจเจไม่รัก
เร็วอย่าเขินดีเป็นผู้ชายเราก็ต้องไม่เขินง่ายๆดิ
ออกออก
อ่ะออกออกอ่ะกอดเจลินก่อนเร็วเจลินอยากกอดครับกอดกอดรักกัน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 นะเอ้ยอุ้ยอุ้มได้ด้วยเฮ้ยเฮ้ยระวัง ระวังเจ็บ ระวังเจ็บระวังเจ็บโอ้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 จะล้มแล้ว
ตามกันมันเล่นเลย
อืม
ตามเอง
เออ อ่ะ
เราเราอ่ะ
ลงแชร์กันลูก
เนาะเราลงด้วยกันคู่คู่ไหม
แบ่งกันครับ ทีละคนลงไป
เออลงด้วยกัน
เออไม่ยั้งลูกไม่ยั้งกันเนาะโอเคไหม
ลงด้วยกัน
เออลงมาทีละคนอ่ะดีแล้ว ไม่งั้นเดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุอ่ะลงมา
เราเคยเล่นด้วยกันแล้ว
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ทีละคนก็จะย่อมจะดีกว่านะเนี่ย อ่ะคนละเทิร์นลูกไปเร็ว
จะให้หนูจะชน รอเจ๊เหรอ
ๆเออมันทีละคนลูกไปอ่ะหมูนะน้องน้องรีบขึ้นเลยอ่ะเร็ว
หนูหนูเคยหนูเคยลงกับน้องอ่ะ
ๆเออก็ไม่เป็นไรลงทีละคนอ่ะดีที่สุดลูก
มา
เออเออเล่นแต่ละท่า ชอบพิสดารกันเนอะ อืม
แล้วเราวิ่งกันทำไม
คนนึงก็เจ้ากี้เจ้าการคนนึงก็ชอบขัดขืน เอออืม อ่ะรีบมาเดี๋ยวน้องตกค่ะ
Oh my god.
อืม
ไป
สนุกสนานเอาวิ่งกันใหญ่เลยอ้าวเร็วๆขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็ว ขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็ว นี่คือท่าอะไรเนี่ย
จะให้น้องเตะให้น้องถีบ
อ่ะนบลงมาแรงเลยเออ ชอบชอบ
เจ้าปลาคาร์ฟนี่ก็แบบว่า ชอบ
หืม
มันชอบเอาไอ้ท่อน้ำ หลุดทุกทีเลยซนมากๆ ไว้ไหม ซนมากเลยปลาคาร์ฟนี่
อืม รู้อะไรเนี่ยอะ ห้อยสแลน
นบระวังเสาข้างหลัง
เออระวังสาวเจ็บเจ็บอืม
ไม่ไม่เล่นสแลนใช่ไหม มันของพ่อนะต้องระวังนะ เดี๋ยวเสาพ่อมันอันตรายนะลูกมันตกอ่ะ
นี่ตอนนี้เขาเล่นวิ่งไล่จับกันอยู่นะคะ อันนี้คือไหนใครใครจับเนี่ยใครวิ่งใครจับ ฮะใครวิ่งใครจับคะ ฮะ
นี่นะลินจะทำให้ดูว่าจะโหดยังไง
อ่า คิดคิดว่าเสาแข็งแรงไหมคะ ไหนขึ้นอีกได้ไหม
ไม่ได้อะ
ฮะ จะห้อยเสาโชว์เหรอคะ เอานบขึ้นได้ไหมปีนขึ้นนี้ ไอถึงหลังคาเลย
น้องลินต้องคอยประคอง อย่า เป็นอุ้มลงมาให้ดูนะคะ
จะรอดไหม
แล้วปล่อยมือ ปล่อยมือ
จะรอดไหมคะ ระวังโดนเสาปูนนะลูกเจ็บไหม เออ โดนเสาปูนก็จะเจ็บ อ่ะเลื่อนไหลลงมา เบิ่ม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  เออ อยากจังเลยไม่อยากลงกับน้องจังเลย ไหนลงกับน้องรู้สึกยังไงอะคะ
สนุกค่ะ
เหรอคะอันนี้อะไรเนี่ยอันนี้อยากนี่อยากเป็นเบบีฮะอยากคานเป็นเบบีเหรอไว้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  ไว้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  อ่า
จับเบบี
เหรอ เอ๊ะนี่นี่ไอ้เออ เบื่อเดินแล้วเบื่อวิ่งแล้วคานมั่งดีกว่าระวังหัวลูก ระวังหัวครับ อืม นี่อะไรคือเข้าบ้านเหรอ ฮะเข้าบ้าน บ้านส่วนตัวใช่ไหม อ่ะให้อ่ะเข้าเข้าใครอยากเข้าอยากเข้าบ้าง เออสองสองคนนี้คือแย่งกันตลอดนะ
คือเขา
ใครทำไมต้องตาม ไหนคือทำอะไรคะ ใบไม้เก็บไปทำไหนดี เก็บไปลงอ่างไหม ไปลงบ่อปูนไหมคะไปลงเนี่ยบ่อดินไหมลูกไป
บอดี้
เอออันนั้นไปลงเนี่ยเปลือกส้มอะค่ะ เอาไปเป็นปุ๋ย